สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ได้ตาเพียงได้ปลาเยอะวันนี้จะปิ้งปลากินได้นี่ อยู่ในถนนนี่แหละ นน ยายกรยังงงงางงงางอยู่ผลพี่น้อง นั่นเห็นบ่ ต้นนี้ก็กลางป้าด้วยนั่น
มันคนหาป้าเสือง
นี่คนหาป้ากำลังยางมา
ป้าเสือจะไปนั่ง
หากินข้าวกับแม่อหย่าง
กินข้าวกับผัดหมี่ นี่
โอ้ปิ้งป้าอยู่สิกินข้าวกับพัดมีว่าสันนี่
มาเด้อกินข้าว อืม
ป้ากับปิ้งอยู่นี่ ถือแป๊บเดียวใหม่แล้วพี่น้อง โอ้ยังวะ อันนี้ก็ข้าวกำ อันนี้ก็ปน เออแมงดากับปลาช่อนกับปลาส้มนะพี่น้องเนาะ นี่ละจิ้นจังสี่ละ ในทางนี่ละ เนี่ยพี่น้อง นี่บ่ในซ้ำนี่เองบ่
ตึกว่า เออสองกิโลก็เบิ้ลล่ะ
สร้างมาเบิดแล้วนะเนี่ยสองกิโลนะ
เหลือแต่ปลาสูตรเหลือปลาสูตรตัวสูตรตัวใหญ่
แล้วก็ปิ้งอยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง
เอาหน่อยก็มา
เดี๋ยวนั่นเบิ่งป้าก่อนนั่นควรตรวจตรวจอยู่นั่น
เดี๋ยวยางก่อนพี่น้องว่าล้างมือก่อน สอง
อืมแต่ก่อนมาแล้วถือจึง <laughs>
ตามตะเพียงมาเหมือน เป็นกิเล็กบนทางลงของเฮือนไตอีนะ
บ่
เออมันงามก็เลยเก็บ แรกว่า ทุนวันนี้เดี๋ยวกูไปตามตาเพ่งก่อนไปไปตามตาเพ่งไหนพอดี ตามบักปี บักปีว่าก็รักดูเองหัวตันตันตันมาคือกัน <laughs> ขึ้นมาแล้ว เรื่องรู้เขา รู้เขาเหรอ มันเสียงมาจะถอน
หืม
เสียงเหรอไม่เป็นบอก
จักว่าหู
อ่ะ
เที่ยงแล้ว
ใกล้แล้ววะ
เตียงเหรอ เตียงแล้วพาเพิ่นตีแมงแมงเหรอตั้งแต่อยู่
ถึงแล้ว นั่น หาโมงกว่าแล้ว
ทงคุณ หาโมงครึ่งเดี๋ยวยังว่ามาเพิ่นสิมาหาโมงครึ่งยายสอนก็เป็นห่วงไอ้คนไปตาม
เอาหมอห่วงจะไดเนาะมาเคยเห็นมาสองโมงเช้า
นี่สองโมงสองเนี่ยมันเคยมาสองโมงสองสันเด
ของมาสองโมงเช้าเคยมาอยู่ตัว
เหยียบใบไม้เว้ยหนาว เย็นจอยจอย
ย่านเป็นตะคริวเนาะพี่น้องก็เลยให้ยายกรไปตาม
เป็นห่วงเนาะไปใส่บาตรมาจนก็ยังมาเห็นอยู่เว้ย
หมดไปสองโมง
อืม ปีงป้านำ
สองโมงแล้วผมพยายามมองแล้ววะ
เห็ดป้านำ เดี๋ยวไรเขาเอาเกล็ดให้น้ำออกน้ำแม่นบ่ เออเอาเกล็ดออกน้ำนั่นแหละแล้วก็เอา แบะขี่
ตากินแล้วไปนี่เด้อเก็บกินเลย
โอ้ยมึงป้าข่อยใหม่ไว้ล่ะ
เลยได้ในให้เฮ็ดดู
เอาอันนี้มาแน่ใส่ป้าได้หลาย
คนไหนเลย
บ่แกแต่ขี้เล็กต้มไว้ข่อยก่อน
ก่อน
เพราะเขาจะได้แกล้งมาแรงว่าบ่ทอง
เห็นบอกป้าใหม่แล้ว
โอ้
โอ้ไปขี่ทานเหรอ
บ่ใหม่สุกแล้วแซ่บบ่แซ่บพี่น้อง
อืม เอ้ยเหลืองโอ้ยเลยตุยเลยพี่น้องจ๋า มาเด้อขวดเข่าวมากินน้ำกันเด้อจ้า พี่น้อง
บอกไปคนเขามากินกัน
นี่เขา ก็บอกพี่น้องนี่แล้วมากินข้าวกับปิ่งปลาน้ำกันนี่
ย่างให้บ่
เฮ็ดข้าวเต้า
เออ
เดี๋ยวข้าเต้าเนี่ยเราเผามาเห็นน้ำกันเผาแล้วนี่กูก็สิ ไปเฮ็ดเวียกได้อีหล่ะเอ้ยพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
มาซอยกันเด้อว่าติ
อืม ปิ้งอีก็ปิ้งเด้อนี่ แต่ก็เฮ็ดไว้ง่ายเลย
เบิ้งกระดงอันนี้มาเทป้าเพิ่นก็พออีแม่ข่อย ถือประถาดเอาถืออะไรมา
เอาหัวบ่ บ่ต้องเอาออกบ่
โอ้โหเฮ็ดแล้วมันเฮ็ดเฮ็ดปลาแดกมันเฮ็ดแซ่บ
กินหัวมันตัวปลาแดกจังแสบ
โอ้โหกินเอาเฮ็ดเลยมามันกิน
อืมเพิ่นเรียกก็แหล่ป้าพี่น้อง แหล่ปลาด้วย มากินบ่ปลาปิ่ง
ก็ได้ป้าหลายตัวบ่เอาไปเฮ็ดปลาแดกบ่
ทำนี้เบ่ได้บ่เดี๋ยวอยู่ไปอื่นเขา
อืม
นี่เอง เรือนั้นบ่จักครึ่งกิโลซ้ำ มันเป็นป้านี่เรือแต่ป้าสูตรอีหละ ป้าสูตรบ่ได้ทำไม่ใช่พวกเอาบ่เนาะ
ปิ้งแล้วล่ะบ่มากินบ่
โอ้ขอไปทอดเร็ว
เอ้ยไปบักลายมึง
เอาเพิ่นแห่งว่าเพิ่นปิ้งแล้วเอิ้นในเด้อเพิ่นว่า
เพิ่นเอาไปทอดแล้ว อืมนะ
เอามามาเพชรเร็วเร็วเอ้ย เออก็สิไปธุระเลยนี่
ไฟก็ดังตึมตึมตึมละพุ่น ไฟก็ลุกคึมคึมบ่พิษ
เนาะ
โอ้ยเฮ็ดให้แหน่บ่หยังสิให้ดอก เฮ็ดแป๊บเดียวทุกคนเฮ็ดเป็นคนเฮ็ดบ่เป็นสิงมงอปักมือ
ป้าขาวลำบากเอาเปลือกออกอยู่บ่ ฮะ
แต่ว่า
นี่เอาเกลือมาถิ่มลงนี่ลงนี่ถิ่มลงน้ำให้กินมันออก กลัวได้มาออกแน่ เขาไปเห็นสิเด้อมันตัดหัวตัดหางเห็นอย่างสะอาดเลยเด้ เห็ด ตัดซะเอก
โอนอะไร
ก็ล้างซื่อๆมันคนเฮ็ดเป็นก็ปั๊บปั๊บแป๊บแป๊บแป๊บก่อน
กูกูแหงเละกู เอื้อยแหงแต่เฮ็ดเร็วกว่ามันพุ่น
เอามาเห็ดดิล่ะ
แป๊บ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 เดียวตอดเงางองงองง
เฮ็ดว่ะ
มาเห็ดมาเห็ดมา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 
ก็เอาตลกให้แม่ติ้วแม่หวานฟังซื่อๆดอก
ยายตีไว้วานยายยายสอนเห็ดให้ข่อยเบิ่งแน่นี่
แบบใดเร็วสุด
อืม
แบบโยนลงกันเลยแล้ว
โอ้ยบ่ขัวเก็ดอ่อนจะง่าย ถ้าขอลองเด้อ
อย่าง
เออป้องมันเองเลยจะกินเอาเข้าวันนี้แหละ
ยาสิไปโดนเขาเป็นเขาเป็นห่วงมาเลย
ไปทางไหนกับแกขี้เล็กต้มไปก่อนเพราะว่าจะได้แก้มือแรก
นี่ไฟกำลังมีมาแกะมาหลูดใส่เลยนี่
เออนั่นแหละ
เออให้ไปเฮ็ดตู้ให้
บอแกขี้เล็กก่อนแกขี้เล็กก่อนให้หันได้ต้มไว้ให้ตู้ที่หลังก็ได้เป็นบ่ล่ะ
โอ้ อืมแค่นี้ได้จ้าพี่น้องเอาแค่หกนาทีแล้วเนาะ เอ ไอ อย่าว่ากันเด้อจ้า
ใส่ไม่อัดซื้อมาหรือบ่
บายบายบายเอา
บ๊ายบายหักสุขูสุโคตสมองสบอนเด้อจ้า
ก็ซื้อไม่อัดหรือบ่
เห็นคุณว่าเอาไปอัด
อย่าลืมสับตะไคร้ใบมะกรูดให้ยายสอนในเด้อ
พี่ก่อน ไปว่าสิไปเฮ็ดหมองอ่ะ
ปีใดศาสตร์ใดจะแสดงเงินน้ำขาวพี่น้อง
เลยบ่ได้เฮ็ดเพราะเทื่อบ่ว่าง เลยบ่ได้เฮ็ด
แค่นี้ละจ้า
แม่อัดพี่ก้อยอยู่ใส่